สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ นะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพค่ะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ไพ่สองถ้วยบ่งบอกในเรื่องของความรักความเข้าอกเข้าใจการดูแล take care นะคะ ความมีน้ำใจนะคะ กับคนรอบข้างนั่นเองนะคะ The Emperor นะคะ จะเกี่ยวข้องกับผู้ชายอายุเยอะนะคะ จะเข้ามาส่งผลมามีอิทธิพลนะคะ หรือไพ่ The Emperor เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการงานที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะคะ การเรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างชาติต่างประเทศ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ตัวบทกฎหมายสิ่งต่างๆเข้ามาก็ได้ด้วย ใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ เรียกว่าการงานมั่นคง มีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีหน้าที่การงานความรับผิดชอบที่มากขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าข้อตกลงข้อสัญญาสิ่งต่างๆก็ได้ด้วยค่ะ เจ็ดไม้เท้าต้องลุยต้องสู้ต้องขยันต้องอดทนนะคะ ท้อไม่ได้ถอยไม่ได้ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความเป็นผู้นำของชาววันอาทิตย์นั่นเองนะคะ การงานค่อนข้างจะโดดเด่นวันนี้ตัวคุณเองอาจจะได้แสดงฝีมือศักยภาพความสามารถที่โดดเด่นก็ได้ด้วยนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานค่ะ หรือถ้าในเรื่องของการค้าขายยังเรียกว่าประคับประคองไปก่อนในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าการค้าการขายมันมีในเรื่องของคำว่าคู่ค้าคู่แข่งนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะมากนะคะ แล้วก็สูงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยชาววันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะตึงอยู่เหมือนกันนะ แต่ขยันอดทนนะคะ เรียกว่าทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้มีรายได้ที่ดีนะคะ มาจุนเจือครอบครัวมาดูแลนะคะ คนที่เรารักนั่นเองค่ะ ใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรือจะมีช่องทางลู่ทางในการหาเงินที่ดีเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยเรียกว่าได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคะ คอยเกื้อหนุนคอยผลักดันคอย support ซึ่งกันและกัน คนโสดมีดวงของการได้พบคนถูกใจนะคะ หรือถ้าในเรื่องของสุขภาพวันนี้ชาววันอาทิตย์อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ่าไหล่นะคะ อาจจะเกิดการเกร็งนะคะ กล้ามเนื้ออักเสบนะคะ บางคนนี่ปวดช่วงแขนนะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันอาทิตย์บ้างค่ะ มั่นใจในตัวเองหน่อยนะคะ ใครที่รู้สึกว่าขาดความมั่นใจช่วงนี้ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเลยนะคะ สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ คุณทำได้นะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขสอง มีเลขสี่ และเลขเจ็ดค่ะ หรือตัวเลขจากคนรักก็ได้นะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์ค่ะ ชาววันจันทร์ราชินีพระจันทร์นะคะ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะเอ่อเรียกว่าอารมณ์นะคะนะ ค่อนข้างจะสองอารมณ์นะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ แต่ราชินีพระจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่าโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะ ไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะวุ่นวายกับใครนะคะ อยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะอยู่คนเดียวนะคะ ไพ่มันบ่งบอกในเรื่องของความเหงาๆด้วยนะ ราชินีพระจันทร์ช่วงนี้นะคะ Magician นะคะนะบ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ หรืออาจจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มองหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ มีไอเดีย มีไอเดีย มีแนวคิดสิ่งต่างๆก็ได้ด้วย Magician เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับงานพูด ติดต่อสื่อสาร ประชาสัมพันธ์ พี อาร์ นะคะ หรือว่าเป็นนักพูดก็ได้นะคะนะ Magician เป็นหมอดูก็ได้นะ Magician กับราชินีพระจันทร์ sense แม่นลางสังหรณ์แม่นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความฝันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะสามไม้เท้านะคะ มีดวงของการเดินทางหรือว่าอาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ เรียกว่าสามไม้เท้าเนี่ยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของคำว่าการลงมือทำนะคะสามไม้เท้าเนี่ยไพ่บอกว่าอย่าเก็บตัวอยู่เงียบคนเดียวนะคะ ราชินีพระจันทร์นะ ออกไปเจอเจอผู้คนไปเจอเจอสังคมนะคะ คุณอาจจะมีประสบการณ์ใหม่ๆ มีเรื่องราวใหม่ๆ มีสตอรี่ใหม่ๆ หรือว่าแนวคิดใหม่ๆ ดีๆ เกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ การงานนะคะ วันนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ เรียกว่าการงานการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ จะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี มีทีมงานที่ดีคอย support คอยผลักดัน หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับงานตั้งบูธงานอีเวนต์นะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าชาววันจันทร์หาเงินเก่งนะ หมดหมดหาได้นะคะ แล้วดวงก็มักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมในเรื่องของความรักเนี่ยเรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ แต่บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกัน อาจจะมีบ้างความหึงหวงความระแวงกันนะ ส่วนคนโสดนะคะ มีคนคุยคุยเข้ามานะคะ แต่ก็เรียกว่าอยู่ในสถานะคนคุยนะ ยังสถานะไม่ชัดเจนค่ะสุขภาพชาววันจันทร์นะคะ วันนี้ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกรวยไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยนะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันจันทร์ค่ะ บทเรียนสำคัญมันมาจากการเจ็บหนักเสมอ เธอจงเรียนรู้กับมันสิ่งต่างๆเหล่านี้สอนอะไรกับเธอบ้างนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขสองมีเลขหนึ่งและเลขสามค่ะ หรือตัวเลขจากความฝันนะคะ ชาววันจันทร์ ชาววันจันทร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำในเรื่องของการสวดมนต์นะ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแล้วก็การรักษาศีลด้วยนะคะ ศีลห้าก็พอนะ ไม่ต้องถึงศีลแปดนะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารค่ะ ชาววันอังคารเด็กถือถ้วยนะคะ การเรียนรู้การเริ่มต้นนะคะ The Moon นอนดึกนอนดื่นนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับบางคนหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้ หรือบางคนนะคะค้าขายช่วงค่ำๆช่วงกลางคืนได้นะ The Moon กับไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยให้ในเรื่องของเซนส์ด้วยนะคะ เรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับลี้ลับ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของคำว่าศาสตร์นะคะ สิ่งต่างๆเข้ามาก็ได้ด้วย Judgment นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ในวันนี้สำหรับชาววันอังคารนะคะ เรียกว่าปาฏิหาริย์เรื่องราวนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นนะคะนะ ก็ได้ด้วยค่ะ การงานค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ มีบ้างความเหนื่อยความเบื่อความเครียดนะคะ แต่ก็เรียกว่าต้องทำด้วยหน้าที่นะคะ ทำด้วยสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบนะ บางคนอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายมองหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะ การค้าการขายช่วงนี้การแข่งขันสูงนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆประคับประคองไปก่อนใครที่ตกงานว่างงานออกไปสมัครงานอาจจะอยู่ในช่วงของการรองานก็ได้นะคะ แต่ก็อย่าท้อนะคะ เรียกว่าช่วงนี้งานเลือกคนเนาะ ไม่ใช่คนเลือกงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินชาววันอังคารนะคะ เรียกว่าเหมือนจะตึงๆนะ แต่ก็รอดได้ในทุกๆครั้ง รอดได้ในทุกๆสถานการณ์นะคะ โชคลาภมีไหม โชคลาภมีค่ะ จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญและกรรมนะคะ ของแต่ละบุคคล ตัวเลขจากความฝันนะคะ จะให้โชคด้วยนะคะ ใครที่บนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะ หรือบางคนเนี่ยมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่โบราณสถาน เดินทางไปทำบุญไปในสถานที่ใกล้วัดใกล้ป่าช้านะคะ เดินทางไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือเดินทางไปงานบุญก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้รักมันเหงารักมันเศร้านะคะ มีคู่ก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียว คนโสดคุณยังครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพช่วงนี้ชาววันอังคารเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่ค่อยจะเพียงพอ บางคนนอนดึกนอนดื่นนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันอังคารบ้าง ได้เวลาออกไปสนุกกับเพื่อนๆแล้วล่ะนะคะ ต้องออกไปพบเจอพบเจอเจอผู้คนบ้างนะคะ ใครที่เก็บตัวเงียบนะ อย่าเก็บตัวเงียบๆอยู่คนเดียวนะคะ เรียกว่าการเก็บตัวเงียบบางทีก็ไม่ได้ส่งผลดีเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งคิดมากยิ่งฟุ้งซ่านนะคะ ถ้าจะทำบุญชาววันอังคารหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะ โดยการบริจาคเนาะ บริจาคข้าวของเครื่องใช้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคาร เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขแปดนะคะ และเลขศูนย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธ Justice นะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรต้องรอบคอบ ต้องวางแผนให้ดี จัดการให้ดีนะคะ Justice เนี่ยนะคะ เรียกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเฉลียวฉลาดสติปัญญาเก่งนะคะ เรียกว่ามีความรู้มีความสามารถนะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่น คิงถ้วยนะคะ ดูเหมือนจะรอคอยอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าช่วงนี้นะ บางคนเรียกว่ารอคอยข่าวดีจากทางไกล รอคอยงาน รอคอยการเรียน หรือรอคอยในเรื่องของเงินจากใครบางคนหรือเปล่านะคะ คิงถ้วยเนี่ยชาววันพุธดวงมักจะมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนให้การผลักดันนะคะ วันนี้จะเกี่ยวข้องกับผู้ชายลักษณะขาวท้วมนะคะ เรียกว่าการงานเนี่ยมันมีความภาวะพะวงมีความกังวลนะคะนะความวิตกเกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดความไม่สบายใจกับหน้าที่กับสิ่งที่เรารับผิดชอบอยู่กลัวว่าจะทำออกมาไม่ได้ดีนะคะกลัวว่าจะมีข้อผิดพลาดนะคะอันนี้เรียกว่าขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะว่าคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะนะทุกๆอย่างจะผ่านไปได้นะคะแต่ก็ต้องวางแผนให้ดีด้วยนะคะการงานมั่นคงนะคะใครรู้สึกว่าเหนื่อยอยากเปลี่ยนอยากย้ายใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนไปแล้วมันอาจจะไม่ได้แตกต่างจากที่เดิมนะหรือถ้าการค้าขายช่วงนี้มันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆซบเซาไปบ้างนะคะประคองไปก่อนนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะใครที่จะทำอะไรเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะหรือไพ่สองเหรียญนะคะใครที่มีบัตร เอ ที เอ็ม อยู่นะคะบัตรเครดิตในช่วงนี้กดเข้ากดออกกันเลยทีเดียวนะคะโชคลาภมีไหมโชคลาภพอได้ค่าขนมค่ะมีโชคจากคนรักนะคะหรือตัวเลขจากเอกสารค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่าความรักช่วงนี้รักๆเลิกๆนะตัดกันไม่ขาดใครที่งอนกันทะเลาะกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันค่ะหรือถ้าเป็นคนโสดวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคุณให้ความสำคัญกับงานนะคะกับการเรียนนะคะกับการสร้างอนาคตให้กับตัวเองมากกว่าค่ะมาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันพุธบ้างในวันนี้นะคะ หยุดคิดแล้วลงมือทำซะนะคะอย่ามัวแต่คิดแล้วไม่ทำนะคะคิดแล้วต้องทำด้วยนะความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้นค่ะ อ่าลืมบอกเรื่องสุขภาพไปนะชาววันพุธสุขภาพนะคะอาจจะมีในเรื่องของคำว่าอาการมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะนะคะในวันนี้ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขห้าและเลขสองค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะชาววันพฤหัสนะคะเครียดอึดอัดทุกข์กดดันปัญหานู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามานะคะแต่ไพ่แฮงแมนเหมือนที่พี่หมอฟ้าบอกทุกครั้งนะทุกข์ไม่เต็มที่แต่ก็สุขไม่ได้เต็มร้อยนะคะห้าดาบเครียดอึดอัดกดดันกับสถานการณ์กับสิ่งรอบข้างนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของคำว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันตกกระไดพลอยโจรนะคะอาจจะไปรับรู้รับฟังเรื่องราวของใครบางคนมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเครียดทุกข์อึดอัดพูดไม่ได้นะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าไพ่ห้าดาบกับแฮงแมนมันเป็นไพ่ของความอึดอัดนะคะลองมองหาที่ปรึกษานะคะลองมองหาคนพูดคนคุยนะคะเรียกว่าหลายๆหลายๆปัญหาเนี่ยมันมีทางออกนะแต่บางทีเราอาจจะไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้คนเดียวนะคะรวมถึงนะคะพวกไพ่พระสังฆราชเนี่ยนะคะเรียกว่าถ้าคุณมีปัญหากับใครนะคะอาจจะต้องมองหาคนกลางช่วยเคลียร์ช่วยแก้ไขให้ช่วยพูดให้เป็นสื่อกลางให้นะคะหรือถ้าในเรื่องของการงานถ้ามีปัญหาก็ต้องมองหาที่ปรึกษานะคะเรียกว่าคนที่เขามีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านในสิ่งที่คุณอาจจะกำลังมีปัญหาอยู่กำลังทุกข์อยู่นะคะไพ่พระสังฆราชเนี่ยวันนี้คุณจะเจอเจอกับครูบาอาจารย์คนที่มีความเก่งมีความชำนาญนะคะเรียกว่าสามารถที่จะให้คำปรึกษาคำแนะนำดีๆกับคุณได้เลยทีเดียวนะคะหรือช่วงนี้จะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรต้องใจเย็นๆต้องรอบคอบอย่าหุนหันพลันแล่นนะคะนิ่งได้นิ่งก่อนรอได้รอก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะ ถ้าในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าค่อนข้างจะตึงนะคะ ชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังได้มาไม่ค่อยจะพอจ่ายนะคะ เรียกว่าถามว่ามีคนช่วยไหมมีนะ แต่ก็ไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็มที่นะคะ เพราะว่าหนี้สินส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากเรียกว่าจากอดีตนะคะนะ หรือว่ามันสะสมสะสมมานะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าบางทีเราก็ต้องแก้ที่ตัวเรานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ยิ่งรักยิ่งทุกข์ยิ่งรักยิ่งท้อนะคะ รักไปเหนื่อยไปนะคะ วันนี้พูดคุยอะไรกันไม่ค่อยจะเข้าหูเลยนะหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันดีที่สุดนะคะ คนโสดไม่ต้องพูดถึงเลยโสดสนิทเลยทีเดียวค่ะ สุขภาพนะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังบ่าไหล่ตึงๆช่วงต้นคอนะคะ หรือบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ด้วยนะ คุณผู้หญิงนะคะ อาจจะปวดท้องปวดประจำเดือนนะคะ เป็นตกขาวเป็นฤดูขาวได้นะคะ มาดูนะว่าไพ่จิตวิญญาณจะบอกอะไรกับชาววันพฤหัสบ้าง เธอเองก็รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีกับเธอ แล้วทำไมเธอไม่เลิกมันล่ะ อ่ะ จริงหรือเปล่าคะชาววันพฤหัสคอมเมนต์ไว้หน่อยนะ เอาวันนี้ชาววันพฤหัสถ้าจะทำบุญนะคะ แนะนำว่าให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหยูกยารักษาโรคนะคะ หรือทำบุญกับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพฤหัส เลขหน้าไพ่มีเลขสาม มีเลขห้า มีเลขห้า และเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์หนึ่งไม้เท้านะคะ บ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้การเริ่มต้นเลขหนึ่งเป็นเลขที่ดีนะคะ เรียกว่าความสำเร็จนะคะกำลังจะก่อเกิดนั่นเองค่ะ อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆ เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดงานออนไลน์นะคะ หรือนะคะบางคนอาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลก็ได้นะ มีดวงของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าสองไม้เท้าอาจจะได้คู่หูได้บัดดี้ได้ที่ปรึกษาที่ดีด้วยนะคะ ลังเลภาวะพะวงนะคะ ในการคิดในการตัดสินใจนะคะ จะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของคำว่าเอ๊ะจะเลือกไปทางไหนดีนะคะ จะเลือกงานเก่าหรือว่าเปลี่ยนงานใหม่ดีนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีความวิตกกังวลนะคะไพ่บ่งบอกว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนงานถ้ามีงานรองรับอยู่แล้วอันนี้ดีนะ ไม่ได้ส่งผลเสีย แต่ถ้าคุณจะเปลี่ยนแล้วยังไม่มีงานรองรับอันนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ หรือจะลงทุนทำอะไรก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะ เรียกว่าการลงทุนมีความสุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะการลงทุนในออนไลน์นะคะ และไม้เท้าทั้งนั้นเลยวันนี้ชาววันศุกร์งานยุ่งงานเยอะไปหมดนะคะ เรียกว่างานเก่าไม่เสร็จสิ้นงานใหม่มีเข้ามานะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการต่อสัญญาการเซ็นสัญญาก็ได้ด้วยค่ะ การค้าการขายโดดเด่นไม่แพ้กันนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้ค่อนข้างจะสะพัดนะ การเงินหมุนเงินได้นะคะ การเงินไม่ติดขัดมีช่องทางลู่ทางในการหาเงินที่ดีเกิดขึ้นหรืออาจจะมีคำว่าโชคลาภจากทางไกลนะคะ มีโชคต่างถิ่นต่างแดน มีโชคจากออนไลน์ด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะ ชาววันศุกร์วันนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักนะ คุณจะโฟกัสไปในงานนะคะ อนาคตนะคะ ความมั่นคงของครอบครัวมากกว่า หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ เรียกว่ายังโสดอยู่นะคะ แต่ดูเหมือนมีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะ สุขภาพชาววันศุกร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับศีรษะนะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันศุกร์บ้างในวันนี้ค่ะ อย่าผลักไสความทุกข์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ เพราะมันกำลังทำให้เธอเติบโตทางจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขสอง และเลขเก้าค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์อัศวินถ้วยนะคะนะ เรียกว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดีน่ารักนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับบุคคลอื่นนะคะ ราชินีไม้เท้าช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะ เรียกว่าพูดคุยเก่งเจรจาเก่งโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดงานติดต่องานสื่อสารงานค้าขายงานเซลล์ได้นะคะ หรือว่าเป็นเลขาก็ได้นะ ราชินีไม้เท้า วันนี้เรียกว่าอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนะคะ ราชินีไม้เท้าอยู่ไม่ค่อยติดเก้าอี้นะ อยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะคะนะ เรียกว่าเดินทางตลอดนะคะ ไปนั่นมานี่นะคะแปดเหรียญนะคะ เรียกว่ายิ่งขยันยิ่งมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ มีการเงินที่ดี การเงินส่วนใหญ่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากฝีมือจากความรู้ความสามารถทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดูเหมือนวันนี้ชาววันเสาร์คุณจะโฟกัสในเรื่องของงานนะคะ การหาเงินมากกว่านะคะ เรียกว่าการงานโดดเด่นนะคะ วันนี้การค้าการขายมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามา หรือใครที่รองานคุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ส่วนการเงินนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดค่อนข้างจะคล่องมือเลยทีเดียว หรือถามว่าโชคมีไหมมีนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ ใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค่ะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ แต่เรียกว่าหันมาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันบ้างนะคะ เพราะชาววันเสาร์ไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ดูเหมือนคุณกำลังแอบชอบแอบมองใครบางคนอยู่ที่เขาอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณนะคะ สุขภาพชาววันเสาร์จะมีปัญหาในเรื่องของหลังปวดหลังนะคะ ช่วงเอวช่วงสะโพก อาจจะเกิดจากการนั่งนานยืนนานทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนานมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ มาดูค่ะไพ่จิตวิญญาณจะบอกอะไรกับชาววันเสาร์บ้าง เธอจะกลัวความสูญเสียไปทำไมในเมื่อไม่มีอะไรเป็นของเธอเลย ทั้งร่างกายนี้สุขทุกนี้ก็ไม่ใช่ของเธอนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขหนึ่งและเลขแปดค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ